เฮ้ยถ้ามีบันไดมันน่าจะแบบดีกว่าเนาะแบบเดินลงมาได้อย่างเงี้ย lay down ตรงนี้อะไรเงี้ย ทำฟังก์ชันที่เป็นไฮดรอลิกขึ้นมานี่ เฮ้ยไงล่ะแต่ว่าประตูเนี้ยไม่เสร็จสักทีนะเราจะไม่ได้ถ่าย Hometour เพราะอีประตูบานเนี้ยประตูโค้งมันอยู่มานานแล้วก็ไม่มีใครทำอะไรกับมันนี้โมโหมากเดือดเดือดเดือดฟังก์ชันของมันคือเก็บของบ้านนี้คือฟังก์ชันคือต้องเก็บของได้เยอะพอเปิดขึ้นมา ว้าวมีไฟทุกคน โอเคครับทุกคนครับอันนี้นะครับเป็น EP เปิดบ้านไม่ได้เปิดจากหน้าบ้านเหมือนปกตินะครับไม่ได้เดินไล่เข้ามาเพราะว่า EP ที่ 13 นะครับจะเป็น EP ที่เน้นเกี่ยวกับเรื่อง interior ล้วนๆนะครับผมใช้เจ้าไหนบ้างแล้วทำตรงส่วนไหนข้างบนยังมีคนเขาทำอยู่ยังได้ยินเสียงทุบปึ้งปังอยู่นะฮะบางโซนก็ใกล้เสร็จแล้วบางโซนก็อาจจะ 70-80% บางโซนก็ 90% แล้วแต่ว่าทุกคนน่าจะพอเห็นภาพว่าหน้าตามันเป็นยังไงนะครับผมเป็นโซนที่ยังไม่เคยเปิดในคลิปอัปเดตบ้านอันไหนมาก่อนนะครับผมที่เราเคยพูดไปผ่านคลิปที่แล้วว่าเราใช้ interior ทั้งหมด3เจ้าเนี่ยเจ้าอะไรบ้างและเจ้าไหนทำอะไรบ้างนะครับ แล้วก็จะมาเล่า inspiration แรงบันดาลใจในการทำหรือดีไซน์ interior ตามจุดต่างๆ ที่จะพาทุกคนไปดูในคลิปนี้เนี่ยว่าแรงบันดาลใจมันมาจากอะไร แล้วก็ฟังก์ชันมันคืออะไร ปัญหาในการก่อสร้างที่เจอมันคืออะไร texture detail ที่เราใช้ แต่ละจุดเนี่ยอาจจะไม่ได้ complete 100% นะครับ ถ้า complete 100% น่าจะไปอยู่ใน Hometour ที่บ้านเสร็จแล้ว จุดที่เขาจะโชว์ทุกคนจะได้เห็นความแบบอัปเดตที่สุดตั้งแต่เคยได้ดูมาเลยใน EP ก่อนๆที่ตั้งแต่ EP 1ถึง12 ที่ผ่านมานะครับผมเดี๋ยวเรามาเริ่มกันที่จุดแรกกันเลยนะครับที่อยู่ข้างหลังก๊อฟนี้นะครับเราก็จะมีโชว์ Sunken Sofa ที่มี multi function มากๆนะครับเดี๋ยวเราจะทำการ unbox ด้วยแล้วก็มีจะพาไปโชว์มุมห้องน้ำ hidden door นะครับซึ่งเป็นประตูแบบเหมือนประตูลึกลับที่เรา inspire มาจากแบบหนังนาเนียหรือ Harry Potter ที่แบบมีประตูลึกลับแบบหาไม่เจอว่าประตูเข้าห้องน้ำอยู่ไหนอะไรอย่างนี้แล้วก็จะพาไปโชว์อัปเดต interior ของห้อง walk in closet ด้วยห้องนอนด้วยนะครับทุกคนว่าตรงไหนเป็นยังไงบ้างอะไรเงี้ยแต่ว่ายังไม่เสร็จ 100% นะมาเริ่มจากตรงนี้เลย Sunken Sofa ที่วันนี้เราจะมา unbox ให้ทุกคนดูนะครับว่าฟังก์ชันมันแบบโหดขนาดไหนที่เราทำมานะครับโอ๊ยโอ๊ยเหมือนเป็นการ unbox แบบของเล่นเลยอะ แกะประมาณนี้นะทุกคนให้ดูประมาณนี้เห็นไหมเห็นรอบๆไหมมันสีเทาเป็นผ้าตอนแรกอ่ะจะทำเป็นหลุมแบบไม่มีบันไดแต่รู้สึกว่ามันต้องกระโดดลงไปเราก็เลยรู้สึกว่าเฮ้ยถ้ามีบันไดมันน่าจะแบบดีกว่าเนาะแบบเดินลงมาได้อย่างเงี้ยแล้วก็ lay down ตรงนี้อะไรเงี้ย นอนอยู่ตรงนี้ได้ ตรงนี้จะเป็น sunken sofa ที่จริงๆเราก็ดูมาจาก Pinterest ว่าเราเคยเห็น sunken sofa ใน Pinterest ที่มันแบบเป็นหลุมลงไปเนาะตรงนี้เราแบ่งเป็นเหมือนพิซซ่าเลยนะทุกคนเบาะเราแบ่งเป็นเหมือนพิซซ่าเพื่อให้มันทำอะไรได้ นี่คือสิ่งที่มันทำได้ฟังก์ชันที่ 1 เรายกเบาะมาใช่ป่ะข้างใต้มันจะเป็นเหมือน เป็นตู้ยกของขึ้นมาเก็บได้ ตอนที่ก๊อฟออกแบบอะก๊อฟก็วาดไปให้เขาข้างใต้แต่ละช่องอะหั่นเป็นช่องเป็นช่องเป็นช่อง คล้ายๆกับไอตัวหัวใจของโทนี่สตาร์กตรงหน้าอกที่มันเป็นวงกลมแล้วหั่นเป็นช่องๆอะแล้วก็ให้เอาของใส่ข้างใต้ได้เพราะเราอยากให้บ้านเน้นฟังก์ชันคือเก็บของได้ เราต้องทำให้มันซักได้ด้วยทุกคนได้เพราะว่าสำคัญเพราะว่าเรามีหมาถ้าหมาลงมาเล่นแล้วมันฝุ่นขึ้นขนติดเงี้ยเราต้องถอดมาซักได้ ตรงนี้มันจะมีความยวบหน่อยๆใช่ป่ะแต่ตรงนี้มันจะแข็งนิดนึงเพราะว่าเบาะครึ่งวงกลม2อันนี้เราเสริมไม้ไว้ มันจะเป็นฟังก์ชันที่แตกต่างจาก sunken ทุกแอบเห็นใช่ป่ะต้นไม้ที่พี่ดุกจัดให้ เดี๋ยวค่อยไปรอดูในคลิป EP พี่ดุกนะ interior เจ้านี้ที่ทำให้ก๊อฟชื่อว่าพินโยพาสนะครับเจ้าของชื่อคุณวาดเราจะเรียกคุณวาดแล้วคุณวาดก็จะส่งโฟร์แมนชื่อคุณมอสมาตลอดทำดีมากคือ ไม่ทำให้ก๊อฟแบบห่วงว่าเขาจะลืมอะไรไม่ detail ตรงไหน คือเขา detail มากแล้วเขาจะคอยถามอัปเดตอยู่ตลอดนะฮะเขาแนะนำเลยเจ้าที่ทำชั้นล่างทั้งหมดนะฮะซึ่งไอตัวเนี้ยที่เราบอกว่ามันแข็งกว่าเพราะเราเสริมไม้เว้ยมันจะมีไม้อยู่ข้างใต้นี้อ่ะงงคืออะไรไม้อยู่ข้างใต้นี้แข็งแต่ว่าก็ถอดซักได้อยู่ดีนะแล้วก็ตรงเนี้ยความที่เราต้องใส่ไม้ให้กับไอแผ่นครึ่งวงกลมเนี้ยเหตุผลมันคือเพราะว่าตรงเนี้ยมันมีช่องโหว่ใช่ป่ะเราไม่อยากให้แบบเหยียบแล้วมันกระเดิดเราก็คิดอยู่นานว่าเอ๊ะควรจะแบบใส่ไม้ดีไหมแต่ว่าสุดท้ายก็ใส่เพราะว่าเหยียบแล้วมันไม่กระเดิดขึ้นมาเห็นป่ะเนี่ยเราก็ยกอันนี้ขึ้นมาคือมันเป็นโต๊ะพิเศษอะทุกคนจะงงว่าเฮ้ยมันอยู่ต่ำไปไหมไม่เว้ยข้อดีที่มันทำฟังก์ชันที่เป็นไฮดรอลิกขึ้นมาเราก็นี่ เฮ้ยไงล่ะนั่งเล่นได้ตรงนี้เนี่ย นั่งดูหนังไปตรงนี้เป็นโปรเจคเตอร์ฉายไปอยู่ตรงนี้นะแล้วก็มีทีวีตรงนี้เดี๋ยวรอดูว่าเราจัดทีวีอะไรมานะนั่งกินขนมตรงนี้ได้จะบอกนะว่าจริงๆมันไม่ใช่ระบบไฟฟ้าเลยมันเป็นแบบระบบไฮดรอลิกก็วาดแบบให้คนทำให้ทางทีมคุณวาดว่าก๊อฟอยากได้แบบนี้แบบนี้แล้วก็ข้างใต้เนี้ยแล้วก็ไปหาทำนะไปหาสั่งตัวไฮดรอลิกแบบไม่ไฟฟ้ามาเพราะรู้สึกว่าถ้าเป็นไฟฟ้าถ้าไฟฟ้าขัดข้องก็พังไม่รู้มันมีเซ็นเซอร์กันหนีบหรือเปล่าเวลาขึ้นลงอะไรเงี้ยก็เลยเอาเป็นตัวนี้แทนกดแล้วมันดันสูญญากาศดันขึ้นมาถ้าเราจะเอาลงเราแค่กดค้างไว้แล้วเราก็ปึ๊บเอามาลงไว้ แบบนี้เอาขึ้นก็แค่กดงี้แล้วก็ยกขึ้นมา เป็นไงล่ะ ตรงนี้มองว่าฟังก์ชันที่ก๊อฟออกแบบมาให้เขาคือมันต้องมานั่งวัดเลยนะว่ารอบวง radius diameter เท่าไหร่ แล้วความห่างจากตรงนี้ต้องกี่เซนเพื่อให้ขาลงไปแล้วรู้สึกว่ามันยกขึ้นมาแล้วมันไม่ชนเห็นปะเนี่ยยกขึ้นมาแล้วมันไม่ชน ก็ต้องห่างสักประมาณ 25 เซนหรืออะไรเงี้ยก็ต้องไปนั่งคำนวณเอาก็วาดไปให้เขา จริง ๆ แล้วตรงเนี้ยอีกหน่อยอ่ะมันจะเป็นของเด็กได้ สมมติมี baby ก็จะมาอยู่ตรงนี้ได้ ในอนาคตเป็นแบบที่กันคอกที่กันลูก แต่ว่าเราก็จะไปหาไอ้พวกแบบที่มันใส่ตรงเนี้ยกันมุมให้มันนุ่มไม่ชนแล้วก็ที่อุดรู เพราะว่าตรงนี้จริงๆ มันเป็นที่ชาร์จใส่ USB ได้ด้วย USB-C เป็น fast charging กันแบบเด็กนิ้วแหย่เข้าไปอะไรเงี้ย อันนี้ก็มีที่ชาร์จอยู่ข้างใต้นะ เผื่อว่าใครมานั่งแล้วเสียบชาร์จมือถือ เรียกว่าตรงนี้เป็น living space ที่แบบว่าพาเพื่อนๆมา gather มารวมตัวกันนั่งอยู่ตรงนี้ชิลได้ แล้วก็เล่นเกมบนโปรเจคเตอร์จอยักษ์นะฮะข้างบนนี้ เฮ้ยเผื่อใครทำบ้านแล้วอยากจะทำตามนะครับ ก็สามารถเอาแบบก๊อปไปให้ interior ดูได้นะ ไม่ได้จดลิขสิทธิ์นะฮะหรือจดดี บอกนิดนึงนี่ อันนี้ชอบมากเตาผิงแต่ยังไม่ได้เสียบไฟนะ เดี๋ยวไว้ Hometour เสร็จแล้วมาให้ดูนี่ของ AX Fireplace นะ ขอบคุณเขาหน่อย ขอบคุณนะครับ มันสวยมากตอนเปิดไฟอยากให้ทุกคนได้เห็น รอดูรอดู อีกจุดหนึ่งที่อยากให้ทุกคนมาดูนะครับ ก็คือจุดตรงนี้เลยฮะนี่นี่นี่ฝั่งนี้ฝั่งนี้ดูนะ ว้าเปิดไฟผ่านเซ็นเซอร์นะครับ ขอบคุณ Future Tech มากนะล้ำมาก นี่คือมุมที่ก๊อฟอยากอวดอีกมุมหนึ่งนะ เพราะว่ามุมนี้มันเป็นมุมที่แบบว่าเล่นกับเรื่องของการซ่อนหาแบบ hidden door คือก๊อฟได้ inspiration นะแรงบันดาลใจมาจากเหมือนเวลาเราดูหนังเรื่องนาเนียที่แบบถ้าจำไม่ผิดนะเป็นห้องใต้หลังคา มีกระจกแล้วกระจกเนี้ยเข้าไปอีกมิติหนึ่งได้อะไรเงี้ยหรือแบบ Harry Potter ที่มีประตูลับอะแบบว่าสามารถเข้าไว้ได้ คือเราทำเป็นตู้แบบซ่อนหมดเลยเนี่ยเป็นพวกกดกระเด้ง อ้าวสงสัยยังไม่ใส่กดกระเด้งอันนี้ เขินเลยเนี่ยใส่กดกระเด้งมันจะเป็นตู้ซ่อน ทั้งหมดเนี้ยจะเป็นตู้ซ่อนหมดเลยทั้งแผง คือตรงเนี้ยที่เขาบอกว่ามันซ่อนเพราะอะไร เพราะก็อยากให้มันแบบมีความแบบลึกลับนิดนึง เวลาคนมาบ้านแล้วแบบเฮ้ยทุกคนห้องน้ำอยู่ไหนอะหาไม่เจอใช่ไหมเราทำประตูบานเนี้ยเป็นแบบตู้แบบเหมือนหลอกว่าเป็นตู้แต่จริงๆมันเป็นประตูเปิด แล้วเราก็เข้าไปในห้องลับ โอเคเราเข้ามาแล้วนะครับทุกคนเปิดไฟก่อนเป็นไงอันนี้คือห้องน้ำลับของก๊อฟหน้ามืดเลยตอนนี้คือเราตั้งใจแต่งให้ห้องนี้มันแบบมีความเป็นแบบอียิปต์ inspire จากเรียกว่าเป็นพีระมิดแต่ว่าพีระมิดที่มีความขาวแล้วก็เทาเงินเพราะว่าเราไปดูเรื่องอะไรนะของ Marvel ซีรีส์ที่มันเป็น Moon Knight ไอตัวที่แบบใส่หน้าขาวๆเหมือนมัมมี่อ่ะแล้วเรารู้สึกว่ามันมีห้องหนึ่งที่เขาทำเป็นแบบดีไซน์แบบจากพีระมิดที่แบบมีสีขาวๆอะไรเงี้ยแบบธีม white pyramid อะไรเงี้ยที่เราให้คนออกแบบมาเห็นป่ะเห็น texture ของกำแพงป่ะเราอยากให้มันเป็นเหมือนพีระมิดอ่ะเดี๋ยวให้ดู มันนี้ให้สวยมาก แล้วมันเป็นโค้งด้วยตรงนี้เป็นโค้งแล้วก็ตรงนี้ก็เป็นโค้งแล้วก็มีกระจกนะล้างมือล้างหน้าตรงนี้ก็จะเป็นแบบหินโรยหินสีเทาแล้วก็อันนี้ก็จะเป็นแบบสั่งมานะจากต่างประเทศโอ๊ย โอ๊ยเสียงข้อเข่าอันนี้จะเป็นซิงค์ที่แบบหล่อขึ้นมาแล้วมันแบบหลอกว่าเป็นเหมือนหินแตกอะไรเงี้ยก็ชอบมากเลยดู detail ดิแล้วก็เปิดน้ำตรงนี้นี่ยังไม่ได้แกะห่อมาแต่ก็ชอบกระจกนี้มากเลยทุกคนมันมีความแบบว้าวสูงไปถึงข้างบนเลยอะที่ชอบกว่านั้นคือก๊อฟดีไซน์ให้มีฟังก์ชันด้วยไม่ใช่เป็นแค่กระจกก๊อฟรู้สึกว่าก๊อฟเป็นคนของเยอะก๊อฟต้องมีฟังก์ชันพิเศษที่แบบเก็บของได้เยอะๆนั่นก็คือฝั่งนี้นี่นะเป็นตู้ ไว้ใส่พวกแบบโครงใส่ครีมอะไรอย่างงี้จาก Future Tech นะฮะ fitting นี้ล้ำมากทุกคนแต่ว่าคุณวาดเขาทำงานดีมากนะเนี่ยปิดแล้วแบบนี่เป็น soft close ด้วยเจ๋งมากเดี๋ยวไว้รอเสร็จแล้วมาให้ทุกคนดูอีกทีแบบเพราะว่าอีกฟากหนึ่งที่อยู่ข้างหน้าก๊อฟเนี่ยก็คือจะเป็นแบบจากุซี่นะเล็กๆเวลาเพื่อนมาบ้านแขกมาบ้านก็ถ้ามานอนก็สามารถแช่อ่างจากุซี่ได้หรือว่า shower ตรง skylight ตรงนี้ได้นะฮะทุกคนเดี๋ยวไว้ค่อยพามาให้ดูเดี๋ยวเราออกไปจากห้องนี้ก่อนดีกว่าโอเคโผล่มาอยู่ที่ชั้นดาดฟ้าของบ้านก๊อฟนะครับก็คืออยากจะเล่าให้ทุกคนฟังว่าช่วงนี้มันเป็นช่วงที่แบบหน้าฝนทุกคนก็เห็นอยู่ว่าฝนตกลงมาแบบเยอะมากแล้วก็แบบต้องบอกก่อนนะว่าก่อนหน้านี้สิ่งที่ก๊อฟกังวลมากที่สุดคือการที่ฝนตกลงมาแล้วน้ำมันรั่วซึมจากดาดฟ้าลงมาแต่ว่าบอกเลยว่ามันแค่เป็นช่วงก่อนหน้านี้เพราะว่าช่วงนี้ก๊อฟไม่กังวลแล้ว
เพราะก๊อฟใช้กันซึมตัวนี้ทา
TOA 201 Roof Seal PU Hybrid นะครับมันดีมากทุกคนระบบกันซึมไร้รอยต่อเลยคือมันทำให้ก๊อฟเลิกกังวลไปเลยนะครับทุกคนว่าน้ำจะรั่วซึมจากดาดฟ้าหรือเปล่าเพราะว่าดาดฟ้าก๊อฟมันเป็นแบบ modern มันไม่มีหลังคา มันไม่ได้เป็นหลังคาแบบจั่วแบบนี้คือมันเป็นแบบตรงอ่ะเข้าใจว่าแล้วเราก็สามารถยืนเดินมาใช้พื้นที่ใช้สอยตรงนี้ได้คือมันกันน้ำรั่วซึมเข้าได้ 100% นะครับเหมาะสำหรับดาดฟ้าแล้วก็หลังคาด้วยทาเคลือบผิวเพื่อป้องกันการรั่วซึมจากรอยแตกร้าวของคอนกรีตเช่นดาดฟ้าหรือกระเบื้องมุมหลังคาระเบียงที่สำคัญนะมันทนทานยาวนานถึง7ปีนะฮะแล้วก็มีความยืดหยุ่นสูงสุดถึง 680% นะทนน้ำขังได้ 70 วันทดสอบมาแล้วในห้องแลบของ TOA และยังสะท้อนความร้อนสูงสุดได้ 93.4% นะ
ถ้าไม่กันซึมแต่แรกบ้านอาจจะกลายเป็นอุทยานน้ำตกก็ได้นะครับ
ก็คือสามารถหาซื้อได้ตามตัวแทนจำหน่ายนะครับแล้วก็ Modern Trade ทั่วประเทศเลยนะจ๊ะลงมาก่อนจากดาดฟ้าฝนเริ่มตกหยุดๆแล้วกลัวฟ้าแลบ ได้ยินปะฝนมันตกตกหยุดหยุดไม่รู้เป็นอะไร เราจะเดินกันเยอะหน่อยนะครับบ้านนี้เพราะว่าลิฟต์ยังไม่เสร็จถ้าลิฟต์เสร็จมันก็จะขึ้นง่ายเร็วกว่านี้ไฟมาแล้วไฟมาแล้วมันเริ่มใกล้ความเป็นจริงเริ่มใกล้เสร็จแล้วทุกคนการพา Hometour เนี้ยน่าจะเป็น EP สุดท้ายของการอัปเดตแล้วแล้วหลังจากนี้จะไปคลิป Hometour แล้วแต่ก่อนที่จะไปคลิป Hometour เราจะแอบมา sneak peek ให้ทุกคนดูนะเจ้าต่อไปที่ทำห้อง walk in closet ของกอล์ฟซึ่งคือห้องนี้เจ้านี้ชื่อว่า Christine นะครับผม Christine Interior เดี๋ยวเราจะพาเข้าไปดูเราอาจจะไม่ได้ให้ดูทั้งหมดนะเพราะว่ามันยังไม่เสร็จแต่ว่าก็จะให้ดูเท่าที่ให้ดูได้วันนี้คือเขาเพิ่งมาติดกระจกเหมือนกันส่วนมากถ้าทุกคนเห็นเนี่ยบ้านกอล์ฟ2 3 4 หลักๆธีมเรียกว่า CI ป่ะ CI เวลาทำ branding บ้านจะเป็นสีเทา สีขาว สีไม้ไม้แบบจะเป็นไม้แบบมูจิอะไม้เขาเป็นคนชอบไม้สีอ่อนๆแบบเนี้ยคือจะไม่เป็นคนที่แบบไม้สีแก่ๆคือไม่เอาเลยเหมือนเวลาเราเคยอยู่บ้านกับพ่อแม่เมื่อนานมาแล้วบ้านแรกๆหลังแรกๆของพ่อแม่หรือตาเนี่ยแหละก็จะเป็นไม้สีน้ำตาลแล้วมันจะนึกถึงแบบความมืดความหดหู่มันดำๆอะไรเงี้ยมันแล้วแต่คนชอบนะพอเข้าประตูมาเนี่ยคือเดินตรงมาใช่ป่ะก็จะมายืนอยู่ที่ก๊อฟมันจะมีฝั่ง นี้ฝั่งซ้ายของคนดูฝั่งขวาฝั่งนี้มันจะยาวไปนู่นเลยยาวไปถึงนู่นเลยแล้วก็ฝั่งนี้ก็จะยาวไปถึงนู่นเลยซึ่งในกล้องก็ไม่รู้ว่าฝั่งไหนคือฝั่งขวาฝั่งไหนคือฝั่งซ้ายนะงงตอนนี้เริ่มเบลอแล้วร้อนคือมีแอร์แล้วแต่ test ระบบไปแล้วแต่ยังไม่ได้ถามว่าใช้งานยังไงรีโมทอยู่ไหนนี่คือประตูเจ้าปัญหาไม่เสร็จสักทีเดินเข้ามาเนี่ยก็คือมองไปทางซ้ายปุ๊บก็จะตรงเข้าไปมีห้องสปาอยู่ตรงนี้แล้วมีมุมแต่งตัวอยู่ตรงนั้นกำลังจะทาสีอยู่มุมแต่งตัวมีแต่งหน้ามีบันไดที่เดินขึ้นไปข้างบนชั้น2เป็นห้องนอนซึ่งอย่างที่บอกว่าเมื่อกี้เป็นเพดาน roof เราใช่ป่ะเราก็ใช้สี TOA ทาเหมือนกันเพื่อไม่ให้มันซึมลงมาตอนนี้คือไม่มีน้ำอะไรซึมมาเลยนะเพดานเรามันเป็นเหมือน double volume อ่ะ2ชั้นอ่ะเหมือนคอนโด double volume อ่ะขวามือเราเนี่ยจะเป็นโต๊ะแต่งหน้าแล้วก็จะมีตู้อันนี้คือดีไซน์มาจากประตูโดเรมอนที่โดเรมอนชอบเข้าไปนอนเห็นนะจะมีความกลมบ้านเราจะมีดีไซน์อะไรที่เป็นกลมๆตอนแรกอ่ะเขาจะทำให้ตรงนี้เป็นแบบต้องเป็นบานเปิดค่ะทำเป็นบานสไลด์ไม่ได้สุดท้ายเขาหัวชนฝาว่าเขาเจ้าบานสไลด์เพราะว่าเวลามันเปิดมามันกินที่ใช่ป่ะตรงนี้เผื่อเราจะตั้งโต๊ะเล็กๆหรือเก้าอี้เล็กๆไว้เป็นมุมแบบถ่ายคอนเทนต์ได้อะไรเงี้ยอันนี้คือชอบมากเป็นโต๊ะที่แบบดีไซน์เหมือนคล้ายๆถ้าใครเคยดูคลิปคอนโดเก่ากับเนี่ยขึ้นรูปไปให้คลิปที่ก๊อฟทำคอนโดก็คือเป็นบ้านหลังแรกที่ก๊อฟอยู่เลยเนี่ยก็จะมีตู้คล้ายๆแบบเนี้ยแต่เล็กกว่านี้สีเขียวแต่ว่าอันนี้เป็นสีลายไม้คืออยากให้มันดู homey แล้วก็พอเปิดขึ้นมา ว้าวมีไฟทุกคน ยังไงล่ะแต่มันหนักเหมือนกันนะเลยต้องใช้โช้ค2ตัวเห็นไหมไม่แน่ใจว่ามันเป็นโช้คตัวไหนที่จะเอามาลงได้แต่ด้วยความที่เขามีประสบการณ์ก็เลยบอกเขาว่าให้พี่คนที่เราขายต่อไปถ่ายรูปมาให้หน่อยว่าโช้คตัวไหนสรุปมาจบที่โช้คอะเฟเล่มันรับน้ำหนักกระจกได้เพราะว่าบานนี้หนักเหมือนกันนะถ้าไม่มีโช้คมันไม่มีแรงช่วยผลักขึ้นไปอะไรเงี้ยแสงแบบดีอะเวลานั่งแต่งหน้าหรืออะไรเงี้ยไปงานเนาะมันก็จะเห็นเนี่ยเห็นว่าแสงแบบโคตรดีอะนะ เนาะทาง interior ของลูกเล่น Architect ก็ช่วยออกแบบมานะตรงนี้แต่ว่าเราให้โจทย์ไปว่าเราอยากได้โต๊ะที่มันมีไฟเปิดขึ้นมาแล้วมีไฟอันนี้ไฟของ Future Tech แล้วพอเราปิดฝามาใช่ป่ะไฟมันก็จะดับเห็นป่ะพอเราเปิดฝาขึ้นมาไฟมันจะติด Hello Mr. Stark นี่ก็คือตู้เสื้อผ้าของเราก็เป็นฟังก์ชัน คือกอฟชอบตู้เสื้อผ้า เพราะมันมีอันนึงที่แบบกดกระเด้งได้นี่ทุกคน อันนี้ดีไซน์มาให้แบบเหมือนแบบเอาเสื้อผ้ามาวางใช่ป่ะ เพราะแต่ก่อนปัญหาที่เราเจอคือเสื้อผ้าวางในชั้นแล้วต้องมายกแบบมันอยู่ข้างใน อันนี้คือดึงมาได้เลย แล้วก็ปิดก็เป็น soft close ดีมากอะชอบอันนี้มาก อันนี้มัน soft close แบบกดแล้วมันเด้งมาแรงมากเลยนะ เนี่ย ว้าวสุดว้าวสุด แต่จะรู้สึกแบบถ้ามีอันเดียวที่ติดก็จะติดเรื่องนี้ตรงเนี้ยมันเข้าไปข้างในเกินไปทำให้เหลือช่องใส่ตรงเนี้ยเข็มขัดไม่รู้ใส่ได้หรือเปล่า แล้วก็อีกอันนึงกระจกไปอยู่ข้างใต้นี้ก็มองไม่ค่อยเห็นอะไรอยู่ดี จริงๆทำเป็นปิดไปเลยก็ได้ป่ะทุกคนว่าไงหรือว่าเป็นกระจกก็สวยแล้ว สิ่งที่ยุ่งยากที่สุดในการทำ walk in closet คืออะไรรู้ไหมทุกคนให้ทาย คือการแย่งกับแฟนว่าตู้ไหนจะเป็นของเราตู้ไหนจะเป็นของแฟน เขาก็เพิ่งมาติดกระจกนะ สวยเลย พอติดกระจกแล้วรู้สึกเหมือนแบบเหมือนบ้านจะเสร็จอะทุกคนเหมือนบ้านจะเสร็จอะแต่ว่าประตูเนี้ยไม่เสร็จสักทีนะ เราจะไม่ได้ถ่าย Hometour เพราะอีประตูบานเนี้ยประตูโค้ง มันอยู่มานานแล้วก็ไม่มีใครทำอะไรกับมันนี่โมโหมาก เดือดเดือดเดือดไม่เอาไปทำสักทีนะ ความโค้งของประตูไม่ไปกับโค้งของกำแพงมันเลยมาปิดแล้วมันไม่ประจบกันเดี๋ยวต้องแก้ความยากของการทำบ้านที่มีส่วนเว้าส่วนโค้งเยอะมันก็จะเจอปัญหาอะไรแบบนี้นะทุกคนโซนต่อไปนี่โซนที่เข้าไปข้างในลึกๆ ยังไม่ค่อยอยากอวดเลยเดี๋ยวห้องสปาเก็บไว้ก่อนแล้วกันเดี๋ยวมาอวดเราอยู่ในห้องนอนของเราแล้วนะฮะอันนี้คือเป็นหนึ่งใน island นะครับกระจกแผ่นใหญ่ๆเอาไว้ดูเวลาแต่งตัวก่อนออกจากบ้านแล้วก็จะมีเครื่องกรองน้ำตรงนี้ไว้กินน้ำที่สะอาดนะฮะตรงนี้เดี๋ยวเรามารอดูว่าเราจะใช้ของอะไรแล้วก็หลักๆเนี่ยในห้องเนี้ยตู้เสื้อผ้าจะเป็นตู้เสื้อผ้าเล็กเสื้อผ้าเท่าที่จำเป็นชุดนอนที่ใส่ซ้ำเอามาแขวนห้อยตรงนี้ หรืออะไรก็ตามที่แบบเกี่ยวกับอยู่ในห้องนอนก็จะมาแขวนตรงนี้นะหรือเก็บหมอนไว้ข้างบนได้ ตรงโซนนี้ก็จะเป็น Glisten Interior เหมือนกันนะทุกคนแล้วก็ตรงนี้ก็จะเป็นไม่รู้ในกล้องเห็นป่ะมันเป็นสีเห็นไหมมันมีความครีมครีมมันไม่ค่อยสว่างเลยตรงนี้เริ่มมืดแล้วแล้วตรงนี้มันก็จะมารับโค้งคือเราตั้งใจให้มันดูละมุนเราก็มารับโค้งอันนี้ก็จะเป็นชั้นวางของเก็บของได้ฟังก์ชันของมันคือเก็บของบ้านนี้คือฟังก์ชันคือต้องเก็บของได้เยอะตัวหน้าอันนี้ก็จะเป็นแบบหินน่าจะเป็นหินเทียมนะอันเนี้ยส่วนตรงนี้ก็ปลั๊กเป็นสี่เหลี่ยมเป็นแบบ smart home ของ Present Smart รวมๆแล้วตรงนี้จะเป็นโซนที่แบบมีตู้เย็นอยู่ในนี้เสียบตรงนี้ไว้เก็บพวกแบบมาร์คหน้าหรือครีมทาหน้าอะไรเงี้ยน้ำเปล่าบ้างอะไรเงี้ยอันนี้ชอบมากคุณแฟนเป็นคนออกแบบคุณแฟนกด Pinterest มาเลยบอกเอาอยากได้แบบนี้ ซึ่งทำยากไหมคุณวาดบอกทำยากมากเพราะว่าอะไรเพราะมันหนามากนะเนี่ยความกลมตรงเนี้ยความกลมตรงเนี้ย มันเป็นแบบบล็อกเลยเนี่ยดูดิ หนามากชอบมากเลยนะเนี่ยครับนั่งแล้วมันแบบมันดูน่ารักแล้วมันเรืองมีไฟเรืองๆข้างหลังอะไรเงี้ยประมาณนี้นะทุกคนมาให้อัปเดตบ้านกันส่วนไอตัวสีไม้ตรงเนี้ยมันจะเป็นลามิเนตลายไม้เดี๋ยวขึ้นไว้ให้ว่าของอะไรนะก็เผื่ออยากจะใช้สีไม้เนี่ยพอกับเลือกมาแล้วพอเขาไปดูหลายแผ่นมากให้มันอยากได้สีที่มันละมุนที่สุดนุ่มที่สุดเว้ยได้ยินฝนตกปะเนี่ยได้ยินนะ ตกแล้วจ้าตกแล้วจ้านี่เป็นกระจกของ GC Mirror ชอบมากกระจกดูดิมันเรืองแสงด้วยทุกคนมันเรืองแสง เปลี่ยนแสงได้หลายแสงเลยเนี่ย เดี๋ยวให้ดูอ่าง เดี๋ยวไว้ให้ดูอ่าง อ่างคือล้ำมากทุกคน อ่างคือแบบ a must เลยทุกคน เดี๋ยวมาโชว์ใน Hometour อีกทีนะ เพราะว่าอยากให้ทุกคนได้ดูตอนที่มันแบบ finish เสร็จแล้วว่าบ้านเราจะออกมาเป็นยังไง อุ๊ยยานอวกาศ UFO ก็ขอบคุณที่ติดตามเรามานะครับ มาเรื่อยๆตั้งแต่ EP 1 จนวันนี้ EP ที่ 13 แล้วสำหรับอัปเดต Hometour ซึ่งก็ไม่รู้ว่าจะมีอัปเดต Hometour EP 14อีกไหมเพราะว่าบ้านมันใกล้เสร็จแล้วอาจจะไปเข้าที่ Hometour เลยก็ได้อะไรเงี้ยแต่ว่าขอบคุณทุกคนที่ติดตามมานะครับเผื่อไปเป็น inspiration เป็นแรงบันดาลใจให้ใครหลาย ๆ คนระหว่างที่กำลังสร้างบ้านอยู่นะครับเผื่อมีแบบมีอะไรเงี้ยก็เอาไปทำตามได้จ้ะฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe ด้วยนะครับทุกคนอ๋อลืมบอกไปว่าไฟเราใช้แบบมินิมอลมาก ส่วนมากจะเน้นเป็น LED ในช่องนี้เห็นปะดูเหมือนเวลาที่โรงแรมเขาทำไฟอย่างเงี้ยมันดูแบบ clean ดูมินิมอลฮะโอเคกดไลค์กดแชร์กด subscribe ด้วยนะครับขอบคุณมากทุกคนแล้วเดี๋ยวตามดูคลิปหน้านะจ๊ะว่าจะเป็น Hometour แบบเสร็จแล้วเลยหรือเปล่า bye ก่อนปิดคลิปกันไปนะทุกคนคงถามนะเจ้าที่ 3 คือเจ้าไหนคือเจ้านี้นี่เองที่ทำตู้นี้ที่อยู่หน้าบ้านก๊อฟนะครับเดี๋ยวก๊อฟจะเปิดให้ดูว่ามันทำอะไรได้ไหมโอ้ ไฟความล้ำของไฟเจ้าที่ 3 Craft IND ไปตามดูกันแต่ถือว่างานโอเคอยู่นะก๊อฟชอบในความที่แบบมันกดกระเด้งที่แบบซ่อนอยู่ในเนี้ย detail เขาดีนะอลูมิเนียมเขาก็ดีนะเนี่ย hairline ถือว่างานดีเลยนะเขามาทำแค่วันเดียวนะติดตั้งเสร็จหมดนี่เลยนะ หมดทั้งหมดนี่เลยชอบชอบชอบนี่แหละคือเจ้าที่ 3 ไปแล้วนะฝนตกแล้ว bye.